นี่ครับบรรยากาศที่เกาหลีเรื่องความลำบากใครอยากมาเกาหลีเด้อยต้องยอมรับให้ได้นนทนอีกคนนึงก็ใช้ค้อนทุบน้ำแข็ง